ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวมาอัปเดตสภาพภาพรวมของตลาดคริปโตก่อนนะฮะอันนี้ก็จะมีข่าวที่เกิดขึ้นนะฮะในช่วงนี้เนี่ยมากมายนะฮะเริ่มต้นตั้งแต่เหรียญ Stable Coin เนาะ UST เนี่ยที่ เรียกได้ว่าร่วงถล่มแบบรุนแรงนะฮะที่เกิดจากการถูกโจมตีนะฮะโดยเขาเรียกว่าโจมตีค่าเงินนะอารมณ์แบบเหมือนช่วงวิกฤตนะเศรษฐกิจของเราที่เคยเกิดขึ้นช่วงที่แบบจอร์จโซรอสนะโจมตีค่าเงินในปี 40 นะของเราก็แบบนั้นเลยนะฮะอันนี้เกิดขึ้นกับโลกคริปโตแล้วนะครับ UST ก็ถูกทำลายค่าเงินนะฮะเนื่องจากว่าตัวพื้นฐานของตัว stable coin ประเภทนี้นะครับมันไม่ได้เป็น asset back นะมันไม่ใช่แบบมี asset อะไรมา back แบบ 100% นะครับมันใช้ลักษณะของการใช้กลไกทางคณิตศาสตร์อะไรบางอย่างในการเพิ่มแล้วก็ลด demand supply นะทำให้เหรียญเนี่ยมันถูกเรียกว่าถูก attack นะหรือถูกโจมตีค่าเงินได้ค่อนข้าง ง่ายเหมือนกันถ้าเกิดว่ามี ใช้เงินระดับหนึ่งนะซึ่ง จะเรียกว่าเป็นข้อเสียบนข้อดีของโลกบล็อกเชนก็ได้คือข้อดีของโลกบล็อกเชนมันโปร่งใสใช่ไหม นะแต่ข้อเสียคือด้วยความที่ว่ามันโปร่งใสนี่แหละนะครับ ทำให้เขาเนี่ยเห็นว่าเบื้องหลังของ เจ้าเหรียญ stablecoin UST เนี่ยมันมี supply เท่าไหร่แล้วก็มี reserve เนี่ยนะฮะที่ใช้ในการอุ้มราคาเหรียญอยู่เท่าไหร่นะปรากฏว่าพอ attacker นะฮะหรือว่าคนที่โจมตีค่าเงินเนี่ยมองเห็นว่าเฮ้ยมันมี ทุนสำรองอยู่ประมาณแบบไม่เยอะมากหลักแบบพันล้านกว่าดอลลาร์อะไรเงี้ยนะครับเขาก็เลยสามารถใช้วิธีการอะไรบางอย่างในการโจมตีค่าเงินด้วยเงินประมาณหลักพันล้านดอลลาร์เหมือนกันนะครับก็ทำให้มันแบบเหมือนกับก็ถล่มทลายไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะหาวิธีแก้ปัญหากันอยู่เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันข่าวต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ทางจัสตินซันเนาะทอนเนี่ยก็ก่อนหน้านี้เห็นว่าโอ้โห UST รุ่งมากนะครับมีการทำเหรียญ stable coin แล้วทำให้เหรียญ Luna Moon อย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ จัสตินซันของทอนเนี่ยเขาก็เอาบ้างนะอยากจะทำเหรียญ stable coin ของตัวเองด้วยนะครับผมล่าสุดก็ได้มีการแบบประกาศซื้อ เหรียญทอนนะครับ6ล้านนะครับแล้วก็มี500บิตคอยเนี่ยไปใช้เป็น reserve สำรอง stable coin นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปของ Tron แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า stable coin ของ Tron เนี่ยนะครับเป็น stable coin ประเภท algorithmic stable coin เช่นเดียวกันกับ UST นะดังนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่าความเสี่ยงคือสูงปี๊ดนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ ผมไม่แนะนำให้ไปเล่นนะครับเพราะถือว่า มันเป็น stable coin ประเภทหนึ่งที่ถูกทำลายความน่าเชื่อถือลงไปแล้วนะครับแล้วการที่จะกู้ไอ้เรื่องความน่าเชื่อถือกลับมาเนี่ยมันยากมาก นะฮะคุณหายกำลังเข้ามาแล้วนะครับผม แล้วก็จากการที่เกิดเหตุการณ์นะฮะเรื่อง stable coin ถล่มทลายกันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะสังเกตว่า ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะอีกรายหนึ่งก็คือ Exchange นี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็น Exchange คริปโตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Binance Bitkub อะไรฮะรวมถึงใน Exchange ในโลกของ DeFi ก็คือ Curve Finance เนี่ยนะครับก็จะมี volume ที่แบบโอ้โหพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์เลยนะครับเพราะว่าคนเนี่ยนะฮะถึงต่อให้ติดดอยกันยังไงนะเขาก็ยังเทรดเขาก็ยังซื้อขายกันอย่างหนักหน่วงอยู่ดีนะฮะดังนั้นเนี่ย พวกรายได้ต่างๆเนี่ยก็จะหมุนเวียนกลับไปที่ exchange เหล่านั้น แต่ข้อดีของ Curve Finance เนี่ยนะเป็นแพลตฟอร์ม DeFi ครับ ดังนั้นเนี่ยยิ่งมี volume การเทรดมากเท่าไหร่เนี่ย ผู้ที่เข้าไป stake หรือว่าเข้าไป deposit ไปฝากนะฮะเหรียญในแพลตฟอร์มเหล่านี้นะครับก็จะได้รับส่วนแบ่งผลตอบแทนมากขึ้นเท่านั้นนะก็เป็นข้อดีของแพลตฟอร์ม DeFi และกันที่ช่วย generate รายได้ให้กับคนทั่วไปสามารถมีส่วนร่วมได้นะครับซึ่งจะแตกต่างจาก exchange อย่างเช่นพวกBinance หรือว่า Bitkub Huobi OKX อะไรพวกนี้นะครับที่เราไม่สามารถที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งของหุ้นส่วนของตัวรายได้ที่ทางแพลตฟอร์มเขาเก็บได้นะครับมันจะคนละรูปแบบกัน นะครับแล้วก็จะมีข่าวคราวของประธานาธิบดีนะครับของเอลซัลวาดอร์นะครับที่ประกาศซื้อบิตคอยน์นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้รายนี้เขาเป็นเจ้าพ่อขาใหญ่นะที่เชื่อมั่นในบิตคอยน์อยู่แล้วนะครับก็ถึงประกาศ ให้กับบิตคอยน์เป็น legal tender ของประเทศนะฮะก็ทำมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะแล้วก็มีเรื่องข่าวคราวของ Instagram ที่เตรียมจะรองรับNFT นะครับที่อยู่บน Ethereum นะ Polygon Solana อันนี้ก็ถือว่าเป็น move หนึ่งที่น่าสนใจแล้วกัน นะเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย NFT ที่เราใช้กันอยู่นะครับบางทีเนี่ยเราอยากจะเอามาโชว์นะอยากจะเอามาอวดนะในโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ย มันใช้แค่ copy paste นะ Ctrl C Ctrl V ก็หรือ save as นี่ก็ทำกันได้ง่ายแล้วนะครับแล้วไม่มีกลวิธีในการตรวจสอบที่ชัดเจนนะแต่ต่อไปเนี่ยถ้าพวกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเหล่านี้นะอย่างเช่น Instagram นะหรืออย่าง Twitter ที่ทำไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ เขามีการให้เราสามารถยืนยันความเป็นเจ้าของ NFT เหล่านั้นได้เนี่ยก็จะช่วยเหมือนกับทำให้คุณค่าของ NFT ต่างๆเนี่ยมันมี value มากยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็น move หนึ่งที่เราอาจจะได้เห็นในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียในวันหน้าๆนะครับก็น่าติดตามเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ข่าวสุดท้ายนี่ก็แน่นอนครับหลังจากที่UST เนี่ยล่มสลายไปนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นถึงความตื่นตระหนกนะครับของเราหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆนะฮะโดยเฉพาะรัฐมนตรีคลังสหรัฐเนี่ยก็หยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมานะครับในเรื่องของการที่จะเร่งการออกกฎระเบียบเกี่ยวกับ stablecoin นะฮะขึ้นมาบังคับใช้เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีนะครับ หน่วยงานใดนะครับที่ออกกฎระเบียบเกี่ยว stablecoin นะฮะในฝั่งของพวกอเมริกานะฮะก็ถือว่าเป็นอีก move หนึ่งเหมือนกันที่ถ้าเกิดมีกฎระเบียบต่างๆเหล่านี้ออกมาแล้วเนี่ยอาจจะมีผลนะฮะให้หน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกเนี่ยอาจจะเอาไปปฏิบัติตามซึ่งเราก็ต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเหมือนกัน นะคุณหานมีอะไรเสริมไหมครับ
ตามนั้นเลยครับ มาสาย
<laughs> คุณหานหายไปไหนมาครับ
พอดี ไม่มีมามากครับกับสี่แยกแถวบ้านมันติดมากครับมันติดเกินกว่าที่คิดนะเสียเวลาไปเยอะ
อ๋อ อ๋อรถติดนะฮะคุณหานรถติดโอเค นะฮะก็
ไปที่เรื่องต่อไป <chuckles>
เดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่อง Terra นะ Luna กันหน่อยดีกว่าเพราะอันนี้เป็นข่าวคราวที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็หลังจากที่ Luna เนี่ยถล่มทลายกันไปนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับนักลงทุนที่ได้รับผลกระทบจากการลงทุนในLUNA นะครับหรือว่า UST นะครับคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะครับเอาจริงนะแล้วก็ ผมเชื่อว่า จากการ ที่เราได้รับข้อมูลนะในหลายๆทางมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอ้เจ้า stable coin ตัวนี้เนี่ยมันเป็น stable coin ที่มีความน่าเชื่อถือสูงมากในช่วงก่อนหน้านี้นะในช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะจาก market cap ของมันจาก อะไรอ่ะการพูดถึงใน community ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่า มีการแบบว่าโอ้โหแบบให้ อะไรให้ค่านะครับ stable coin ตรงนี้ค่อนข้างมากก็เลยมีนักลงทุนที่เสียหายจากการลงทุนในแพลตฟอร์มนี้มากเหมือนกันนะครับผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย
เดี๋ยว
move on ต่อครับเพราะยังไงเนี่ยในโลกของคริปโตเนี่ยมันมีโอกาสในการลงทุนหรือว่าทำผลตอบแทนได้เสมอนะครับก็การล้มในครั้งนี้เนี่ยก็ผมถือว่าให้เป็นบทเรียนครั้งหนึ่งแล้วกันที่เราจะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็จะแข็งแกร่งขึ้นในการที่จะอยู่ในโลกของคริปโตต่อไปนะครับผมโอเคมาอัปเดตเรื่องของ
นี้พี่คิมเสียไปเท่าไหร่ครับ
ส่วนตัวผมไม่ได้เสียนะครับเพราะว่าผมออกมาก่อนที่มันจะ crash ลงมานะครับ
ส่วนงั้นบอกผมบ้างผมเสียนะเพราะว่า ประมาณ1สัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยผมถอนเงินจาก Anchor หมดแล้วเพราะเห็นว่าตลาดไม่ดีต้องรีบเพ่นแล้ว แล้วผมก็ไปกดตอนได้เป็น bLuna ผมกด unbound ผมไม่ได้ขายโดยตรง พอ unbound ปุ๊บมันอยู่ใน contract คือพออยู่ใน contract เนี่ยคือมันแย่สุดเพราะว่ามันคัดไม่ได้
ขายไม่ได้
มันคัดไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้เลยก็เลยเสียไปเยอะมาก
อ๋อ ทำไมคุณหาไม่ short ไว้อะ
เสียไปเยอะมากไปเสียระดับ7หลักได้นะฮะก็ไม่ได้ short ก็ไม่ได้แบบคิดว่าแบบมันจะขนาดนั้นรู้ตัวทีก็ไปหมดแล้วแบบ
ลืมใช่ไหมอาจจะแบบไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนั้นผมเข้าใจนะคือบางคนมองว่าเฮ้ยทำไมไม่ไป
ไม่ทำอะไรแล้ว
short ไว้ก่อนว่าเห็นว่าLUNA มันจะลงทำไมไม่ไป short ไว้ก่อนใช่ไหมแต่บางทีเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะหนักขนาดนี้ก็ได้นะครับมันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับหลายหลายคนก็เลยอาจจะเสียตรงนี้ไปค่อนข้างมากนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็เรามาอัปเดตข่าวๆให้ฟังเนาะว่าปัจจุบันเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้นิดนึงพี่คิมอันนี้มันเพิ่งมีข่าวใหม่มานะ
ทาง
อันเนี้ยไอ้ที่เราบอกว่าจะเปลี่ยน
เอาเหรอ
Terra Chain เนี่ยล่าสุดมันเหมือนกับว่ามันจะมีไอ้แผนเนี้ยมันคือแผน V2 ใช่ไหมล่าสุดโหวตก็คือ 90% ให้ไม่ผ่าน
เออใชๆๆก็เนี่ยมีเรามีพูดอยู่ใน
เพ่ราะฉะนั้น ก็คือเราก็มันก็ยังฝุ่นตลบอยู่เราก็ยังไม่รู้ว่าเหมือนกับว่ามันจะเป็นยังไงว่าเหมือนกับว่าแบบ
ใช่
Do Kwon มันก็จะแบบเหมือนกับไม่รู้ตู centralize เปลี่ยน chain ไม่ฟัง community หรือเปล่า
คือ Do Kwon เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นเจ้าของ ผู้ก่อตั้ง Terra Chain นะเขาก็ ถือว่าเป็นศาสดาคนหนึ่งนะของเครือข่ายตัวนี้นะของเหรียญตัวนี้เขาก็พยายามจะกู้สถานการณ์แหละซึ่งก่อนหน้านี้ก็พยายามจะเอาเงิน reserve นะในตัว Luna Foundation Guard เนี่ยนะ Bitcoin ต่างๆเนี่ยไปขายเพื่ออุ้ม UST แต่ว่าก็ทำไม่สำเร็จนะครับเพราะว่า เหรียญ UST ในตลาดเนี่ยมันมีเยอะมากผมจำได้ว่าก่อนที่จะ crash ลงมาหนักๆเนี่ยมันมีระดับแบบประมาณ 18,000 ล้าน UST เลยนะซึ่งถือว่ามันเยอะมากแต่ว่าเงินใน Luna Foundation Guard เนี่ยมันมีไม่ถึงขนาดนั้นมันมีแค่ประมาณ 10% นะครับของไอ้ยอดเหรียญ Stable Coin ทั้งหมดดังนั้นต่อให้เขาขายทั้งหมด นะเขาก็เอามาอุ้มไม่ไหวอยู่ดีนะครับอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มันพังทลายลงมานะครับเพราะว่ารายย่อยก็เทหนีตายกันเยอะเนาะทีนี้เนี่ยโอเคมาถึงวันนี้เขาก็เห็นแล้วว่าเหรียญ Luna ตัวเก่าเนี่ยมันพังไปแล้วเพราะราคามันแบบติดลบ ไม่ใช่ติดลบดิเป็นทศนิยมนะ 0.0000 อะไรหลายตำแหน่งเลยนะครับจน แทบจะไร้มูลค่านะครับเพราะเหรียญก็ถูกผลิตออกมาเยอะมากมายประมาณ 6.5 ล้านล้าน Luna นะครับเขาก็เลยตั้งใจว่าเขาอยากจะทำเป็น chain ใหม่ขึ้นมานะเสนอนี่ก็มีการเสนอเป็น proposal ตัวใหม่ว่าอยากจะทำเป็น chain ใหม่ขึ้นมาเลยนะโดยผู้ก่อตั้งของ Terra Chain เนี่ยบอกว่า ให้ chain ใหม่เนี่ยเป็นเหมือนการ hard fork ครั้งสำคัญตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ให้ chain เก่าเนี่ยเหรียญใน chain เก่าก็จะเป็น Luna Classic ไป นะครับโดยที่ก็ยังมี UST Stablecoin อยู่แต่เขาบอกว่าใน chain ใหม่ที่เขาจะ hard fork ขึ้นมาเนี่ยหรือทำขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาจะไม่ให้มีเหรียญ UST อีกแล้วแสดงว่าเขาเนี่ยก็ ยอมรับเป็นไกลๆไปแล้วว่า Algorithmic Stablecoin ที่เขาคิดค้นทำกับโปรเจกต์นี้มันไม่สำเร็จ นะครับดังนั้นในแพลตฟอร์มตัวใหม่เนี่ยในเครือข่ายตัวใหม่เนี่ยเขาก็จะไม่ให้มี stablecoin ตัวในรูปแบบUST อันนี้อีกนะครับซึ่ง Luna ทั้งหมดที่เขาจะ fork ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีประมาณพันล้าน Luna เนาะแล้วก็จะแจกจ่ายให้กับคนที่ถือเหรียญ Luna Classic นะครับแล้วก็ตัว UST ผ่านกระบวนการ AirDrop ต่างๆนะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ การแจกจ่ายเนี่ยตามที่ขึ้นในสไลด์เลยเพียงแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่ อาจจะไม่ผ่านก็คือช่วงนี้เขามีการเปิดโหวตล่วงหน้านะครับปรากฏว่าผลโพลเนี่ยก็ตามที่คุณหานเกริ่นเมื่อสักครู่เลยว่าคนไม่เห็นด้วยเนี่ยกว่า 90% นะครับคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยกว่า 90% เลยก็มีโอกาสที่แผนนี้อาจจะล่มไปหรือเปล่านะครับก็ต้องมาติดตามกัน
ครับ อืม
นะครับ
ทีนี้มันเป็นอะไรที่มันย้อนแย้งนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดให้พูดตามตรงอ่ะ ไอตัว Terra เนี่ยมันเป็น chain ที่มีความ centralized สูง เพียงแต่ว่าหลังจากที่เหมือนกับว่ามันมิ้นเหรียญจำนวนมากเหรียญจำนวนมากมันก็มหาศาลแล้วคนก็ซื้อเหรียญได้ง่ายแล้วพอจะโหวตเหรียญมันก็ง่ายแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นคือคล้ายๆกับ 90%เนี้ยผมถ้าให้เดาก็คือเหมือนกับอารมณ์แบบผู้เสียหายเดิมนี่แหละประมาณว่าแบบจะหนีไปไหนจะไปทำ chain ใหม่อะไรมารับผิดชอบของเดิมดีกว่า
ครับผมก็นั่นแหละครับ <laughs> ก็กล่าวทักทายนะคนที่มาชมไลฟ์หน่อยนะฮะมีหลายท่านเลยนะมีคุณมั่วขั้นเทพนะฮะมีคุณ
อือฮึตูน BTC
วิรัสนะครับมีคุณนิ้งนะฮะมีคุณแดนนะฮะยูไฟเช็คชื่อนะครับ นะฮะมีคุณภูมิคอนนะครับคุณชุนะฮะคุณหนึ่งมิตรนะฮะคุณปีต นะฮะคุณ คุณฝ้ายหรือเปล่านะฮะแล้วก็คุณตูน BTC นะฮะคุณตูน ก็สวัสดี คนที่มาชมไลฟ์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เรามา พูดคุยกันนะครับยินดีมากๆโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะ อัปเดตนะเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์เศรษฐศาสตร์ระดับโลกกันหน่อยดีกว่าที่มันมีผลกับคริปโตเคอเรนซีเนาะ ในมุมของเศรษฐศาสตร์ระดับโลกว่าตอนนี้เนี่ยอะไรบ้างที่มันส่งผลกระทบกับวงการคริปโตแบบหนักหน่วงเลยในช่วงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งภาพที่เราขึ้นให้เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับ การขึ้นนะฮะอัตราดอกเบี้ยนะครับจากการประชุมตัว FOMC นะครับของธนาคารกลางสหรัฐที่เขาจะมีการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อลดปัญหาเงินเฟ้อในระบบเพราะตอนนี้นะครับเขา แบบกังวลมากนะธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเรียกว่าจะเป็นธนาคารกลางโลกของโลกก็ว่าได้นะครับเขากังวลมากว่าเงินที่อยู่ในระบบตอนนี้เนี่ยมันกระจัดกระจายเยอะจนเฟ้อมากๆนะครับทำให้
อืม
ผู้คนเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับมีปัญหาในเรื่องของอัตราค่าครองชีพที่สูงขึ้นด้วยไปด้วยนะฮะเขาก็เลยมีแผนที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะลดปัญหาเหล่านี้นะแต่ทีนี้เนี่ยไอ้เรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันก็จะกระทบนะฮะกับการลงทุน เพราะอะไรเพราะว่ามันจะเป็นการ ทำให้นักลงทุนเนี่ยนะฮะต้องเหมือนกับชักเงินกลับ นะครับต้องมีการชะลอการลงทุนเพราะว่าดอกเบี้ยที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยปรับขึ้นมาเนี่ยมันส่งผลให้การลงทุนต่างๆหรือการกู้ยืมเงินมาเพื่อลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องชะลอตัวเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่คิดตรงนี้ให้ดีเนี่ยเขาก็อาจจะ สูญเสียนะฮะต้นทุนเนี่ยสูงกว่าปกตินะก็เลยเป็นเรียกว่าเป็นการ
คือ
ชะลอการลงทุนของโลกไป
คืองี้มันมีปัจจัยหลายอย่างเพราะว่าตอนนี้สหรัฐเป็นประเทศเดียวที่กล้าขึ้นดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้ซึ่งเขา ขึ้นมาเพื่อพยายามสู้กับเงินเฟ้อในประเทศเขาซึ่งตอนนี้เงินเฟ้อในประเทศอเมริกาเยอะมากมันอยู่ที่ประมาณ8.3ถึง 8.5 ซึ่งเยอะมากๆเลยในไทยยังแค่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ4ป่ะถ้าจำไม่ผิด4-5ประมาณนี้นะฮะทีเนี้ย การที่ขึ้นดอกเบี้ยก็ทำให้เหมือนกับว่าคนน่ะตัดสินใจดึง แทนที่เหมือนกับเอ้ยถ้าเกิดสมมุติเราจะไปลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงใช่ไหมเอามาฝากเอามาถือดอลลาร์ดีกว่าเพราะว่าได้ดอกเบี้ยแน่นอนอยู่แล้วแล้วพอประเทศอื่นไม่ยอมขึ้นดอกเบี้ยตาม พอในแง่ของความมั่นคงดอลลาร์ก็เลยกลายเป็นที่แข็งค่าที่ดีที่สุด นั่นแหละนะฮะทีนี้นอกจากเนี่ยไอ้
อืม
ขึ้นไกลๆขึ้นดอกเบี้ยเราก็คิดง่ายๆว่าเหมือนกับว่าคนก็เลยแห่ดึงเงินจากตลาดทุนมาถือดอลลาร์สบายๆดีกว่านะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อืม
มันยังไม่ใช่ผลกระทบเดียวเพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่า QT หรือว่า Quantitative Tightening ซึ่งเป็นการดึงเงินกลับโดยเงินก้อนแรกที่จะดึงเงินกลับก็คือจะในช่วงเดือนมิถุนายนจะดึงเงินกลับไปประมาณ 47,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะก็ไปสไลด์ถัดไป
อืม
สไลด์ถัดไป
ครับ
ทีนี้เรามาดูกัน ตรงนี้คำถามว่าไอ้เงิน 47,500 ล้านสหรัฐเนี่ยมันเยอะแค่ไหน มันรุนแรงขนาดไหนฮะ อันนี้ให้เราไปเทียบกับตอนประมาณปี 2018 นะฮะ ตอนประมาณปี 2018 เนี่ย ตอนนั้นน่ะ balance sheet ของเฟดเนี่ยมีอยู่ประมาณ 4 trillion นะฮะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็ทำ QT ประมาณนี้แหละ เขาทำ QT ประมาณนี้ ประมาณ 47,000 ล้านเหมือนกันนะฮะ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเทียบกันตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ balance sheet ของเฟด มีอยู่ประมาณ 9 trillion หรือพูดง่ายๆคือเหมือนกับเขา balance sheet เพิ่มขึ้น 2 เท่า หรือพูดง่ายๆคือตอนนี้เรากำลังเจอ QT ในอัตราในจำนวนเงินที่เท่ากันกับตอนปี 2018 แต่เมื่อเทียบกันแล้วอ่ะคืออัตราส่วนมันลดลงครึ่งหนึ่ง นะฮะนี้สไลด์ถัดไป หน่อย อันนี้นะฮะเราจะเห็นเลยว่าทุกครั้งที่เหมือนกับว่า มันมีการ QT นั่นน่ะมันจะมีเงินส่วนหนึ่งที่เหมือนกับว่าถูกดึงออกจาก ตลาดหุ้นสหรัฐ อันนี้เป็นภาพที่เห็นชัดเจนมากในช่วงแบบตอนปี
อืม
2018 ที่มันเริ่ม QT แล้วจนกว่าตลาดมันจะเริ่มกลับมาเข้าที่นะฮะเราจะอันนี้ไม่เห็นเท่าไหร่เราจะเห็นสไปค์สุดท้ายตอนประมาณปีระหว่าง
แต่ดูเนี่ยดูสังเกตตัวเลขก่อนนะฮะก็ย้ำเรื่องตัวเลขนิดนึงก็คือมันจะมีการลดลงนะฮะ ของมูลค่า Market Cap หรือในตลาดความเสี่ยงสูงต่างๆที่เป็น asset ประเภทต่างๆอย่างเช่นตลาดหุ้น นะครับหรือว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับเพราะถือว่าเป็น asset ที่มีความเสี่ยง ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าในช่วงที่ปี 2017 ถึงปี 2018 เนี่ยตอนที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเริ่มทำ QT นะครับแล้วก็มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่างๆเนี่ยส่งผลให้ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมูลค่า Market Cap รวมเนี่ยหายไป ประมาณ1ล้านล้านนะครับดอลลาร์สหรัฐเลย1ล้านล้านนะครับไม่ใช่1ล้านนะ1ล้านล้านซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับมูลค่าที่หายไปตรงนี้แสดงว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์นะครับต่อ พวก asset ความเสี่ยงสูงต่างๆนะทั่วโลก แม้กระทั่งคริปโต
ในปี 2018 เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในปี 2018 เนี่ยมันตลาดมันก็ค่อนข้างเละเพราะมันหายไปแล้วกว่ามันจะ correction กลับมาได้ แล้วที่เกิดสมมติตรงที่
อืม
peak เนี่ยตอนปี 2020 2021 เนี่ยคือเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเฟดปั๊ม balance sheet ขึ้นมานะฮะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าเหมือนกับสถานการณ์ตอนนั้นน่ะกับตอนนี้เป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเทียบกันเลย ตอนปี 2018 เนี่ย คือเพราะว่าเหตุการณ์มัน repeat กันมากเพราะว่าตอนที่เกิด QT ตอน 2018 เนี่ยคือไม่ใช่แค่ตลาดคริปโตตลาดหุ้นน้ำมันทุกอย่างทุกแบบคือสินทรัพย์ทุกอย่างมันลงหมดแล้วก็ไหลเข้าดอลลาร์เป็นในลักษณะนั้นแบบเดียวกันเลย นะฮะตอนนี้ก็ repeat เหมือนเดิมเหมือนกันนะฮะ ในปี 2018 เนี่ย ตอนนั้นน่ะอัตราดอกเบี้ยมากที่สุดอยู่ที่ประมาณ 2.25 แล้วทำ QT ประมาณ 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน นะฮะ ส่วนในปี 2022 เนี่ย คือ balance sheet
ปีนี้แหละ อืม
9ปีนี้แหละ ซึ่งเขาบอกว่าแบบ max interest rate จะอยู่ที่ 3 แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ 1 ซึ่งจะค่อยๆขึ้น นะฮะ แต่ว่า QT เนี่ยต่างกันครึ่งหนึ่ง
อืม
แต่ว่าตรงนี้มันมีอะไรไม่แน่ไม่นอน เพราะว่าตอนนี้เรา QT อยู่ที่อัตราที่ใกล้เคียงกับ 2018 ก็จริง แต่เขาก็มีข่าวว่าอีก 3 เดือนอาจจะ QT เป็น 90 billion ก็ได้
อืม
ซึ่งตรงนี้มันไม่แน่ไม่นอนมาก เพราะว่าเนื่องจากเศรษฐกิจตอนนี้มันไม่แน่ไม่นอน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคราวนี้FOMC จะประกาศอะไรบ้างแต่ละเดือน แต่ละเดือนจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ จะทำ QT เท่าไหร่
อืม แต่เชื่อผมไหมว่ารอบเนี้ยมันจะชะลอตัว
เขาอาจจะขึ้น
ในเรื่องของการปรับกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยนะของธนาคารกลางเนี่ยอาจจะ เรียกว่าใช้ไม้อ่อนมากกว่ารอบก่อนเพราะว่ารอบนี้มันแตกต่างจากปี 2018 ตรงที่ว่ามันมีสถานการณ์โควิดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เศรษฐกิจ ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนนั้นน่ะเศรษฐกิจมันแข็งกว่านี้ เขาก็เลยเหมือนกับว่ายอมใช้ไม้แข็งได้ แต่ว่าตอนนี้เศรษฐกิจ
อืม
ไม่ได้แข็งขนาดนั้น แต่ว่ามันก็พูดยากอ่ะ เพราะว่าที่เขายอมเล่นขนาดนี้ก็เพราะว่าแบบเงินเฟ้อมันสูงขึ้นจริงๆ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวเลขตรงนี้สมมุติว่าเขาทำไปแล้ว แล้วสุดท้ายเงินสถานการณ์เงินเฟ้อมันไม่ดีขึ้นอ่ะ เขาอาจจะต้องอัดยาแรงก็ได้ อันนี้มันไม่แน่ไม่นอนเลย
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าตอนนี้เราอาจจะเจอสถานการณ์เดียวกันที่ใกล้เคียงกับตอนปี 2018 มากๆนะฮะ